สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการ
What do you think about
คุณคิดยังไง วันนี้มาพบกับน้อง Dewwy เอกกี้
น้องเทปพี่บุญสงคราม
ค่ะ ตอนนี้ก็จะถึงเทศกาลบายเนียนะคะ ทุกๆคนก็กำลังตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ
ของมึงตีมอะไรอ่ะ
ธีมแฟนตาซีอะแต่งตัวแบบเก๋ๆอะไรประมาณนี้
พวกแบบดิสนีย์ปะ
ก็ได้หมดอะยังไงก็ได้อะแล้วของมึงอะไรวะ
ธีมราตรีสวยๆ งามๆค่ะ
แล้วเอกอื่นอะคณะอื่นเขาจะอะไรอะเดี๋ยวเราไปถามเขาดูกันดีกว่าไหม
เออเลิศ
โอเคค่ะ เรียนอยู่คณะอะไรคะ
ครุศาสตร์ค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
ครุศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะ
คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
ครุศาสตร์ค่ะ
จากงานบายเนียร์ไหมคะ งานบายเนียร์คืออะไรคุณรู้ทราบไหมคะ
จ้าค่ะบายเนียค่ะ ส่งพี่ไปถึงสวรรค์เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ส่งพี่ไปแบบจบอะค่ะ พี่จบแบบยินดีกับพี่อะค่ะ
งานเลี้ยงส่งพี่รุ่นพี่ปีสุดท้ายค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ารุ่นพี่เขาจัดขึ้นทำไมเปลืองตังค์ด้วย
แต่งตัวแข่งกันเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบถ่ายรูปสวยๆ
ก็เพื่อจะเลี้ยงส่งพี่ที่จบอะค่ะ ก็แบบเพื่อสานสัมพันธ์กันอย่างนี้ด้วย
งานบายเนียก็เป็นงานเลี้ยงส่งรุ่นพี่ไง ต้องแต่งตัวสวยๆเลยอะ
จำเป็นด้วยเหรอ
จำเป็นมากนานๆที
แล้วถ้าเราไม่ใส่ไปอ่ะ
ไม่ใส่มันก็ไม่ได้
แบบเราแก้ผ้าไปเลยอ่ะ
มันอันนี้มันก็ต้องแล้วแต่คอนเซปต์ใครจัดนะ
บายเนียเหรอคะก็เป็นการเลี้ยงส่งรุ่นพี่อะค่ะ แบบว่าพี่แบบจะจบแล้วก็แบบว่าเลี้ยงส่งไปแบบให้เก๋ๆแบบ congratulations
แล้วพี่คิดว่ามันจำเป็นไหมคะ
สำหรับพี่นะครับมันก็จำเป็นบ้างอยู่เหมือนกันนะครับเป็นการเลี้ยงส่งรุ่นพี่เหมือนกับเราจะแสดงความยินดีให้กับรุ่นพี่ครับ
ไม่จำเป็นนะ แต่ถ้าเราอยากจะแสดงความยินดีกับเขาก็ไปก็ได้อย่างเงี้ย
คิดว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ค่ะ
เปลืองเงินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็จะเปลืองเงินไปนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมาเนี่ยก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมายนอกจากแบบมากินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการที่เรามากินข้าวกับเพื่อนเนี่ยนั่งกันในแบบงานบายเนียก็จะเป็นเพื่อนที่เราสนิทกันอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ได้ไปกินกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับส่วนตัวนะคะก็จำเป็นนะคะแต่แบบในอีกมุมมองหนึ่งก็แบบว่าเปลืองตังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่คิดว่างานบายเนียน่ะมันเปลืองทรัพย์สินทรัพยากรทางเงินของเราไหมเนี่ย
แบบจัดหอประชุมก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเก็บตังค์นะคะ ประหยัดค่ะ อันนี้มันก็น่าจะอยู่ที่การจัดการของแต่ละคณะค่ะ ถ้าแบบว่าอย่างเราก็คิดไว้เป็นธีมชุดนอนเนาะอย่างน้อยๆค่าใช้จ่ายเราก็ไม่ได้ใช้เยอะเราก็จะไปลงกับที่ค่าอาหารละกันค่ะ
ก็ไม่เปลืองนะคะก็มันก็มีของให้เรากินมีแบบความสนุกสนานอะไรอย่างงี้ป่ะซื้อความสนุกสนานให้ตัวเองแบบนั่นแหละ
ก็เป็นงานที่ดีนะคะ แต่แบบว่าคือแบบว่าแพงโอเวอร์ไปหน่อยแบบว่าค่าเก็บแบบว่าแพงมาก
แพงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณแบบ350ก็แบบว่าไม่ค่อยมีจังนะคะแบบช่วงนี้ไม่ค่อยทำงาน
โอ้โห350เลยครับเนี่ย
ให้คุณคิดธีมงานเนี่ยคุณจะคิดเป็นธีมงานอะไรคะ
เป็นชุดราตรีแบบเดรสยาวๆค่ะแบบหางปลาลากยาวไปเลย
เราต้องแต่งหญิงไหม
ก็แต่งอยู่แล้วค่ะ ก็คงไม่หัวโปกอะค่ะ
สำหรับตัวเองก็จะเป็นเรียบหรูแต่ดูดีค่ะ
อย่างพวกแบบป่าเมซอนอะไรเงี้ยเจ๊เขาชอบไป
พี่คิดว่าพี่อยากจะจัดเป็นแบบ แฟนซีมากกว่านะ เพราะว่าเราจะได้มีอิสระในการแบบแต่งตัวเราอยากแต่งยังไง เราก็แต่งมาอย่างเงี้ย
แต่งเป็นเจ้าหญิงหรือเปล่าเจ๊
โอ้สำหรับพี่ก็แต่งมาไม่น่าเป็นเจ้าหญิงอะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะแต่งเป็นอะไร
ในความคิดนะคะ อยากได้เป็นแบบชุดนอนอะไรอย่างงี้ไงง่ายต่อการทำกิจกรรมด้วยค่ะ แล้วก็แปลกมาก
เออนางง่วงนอนตลอดเวลาอะไรประมาณนี้
แบบชุดนอนไม่ได้นอนนะคะ
ธีมสวนสัตว์ค่ะ แบบแต่งตัวลิงๆอะไรกันมาอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแรดอย่างเงี้ยค่ะ
คุณอยากแต่งเป็นแรดใช่ไหมคะ
เปล่าค่ะ ก็แบบธีมสวนสัตว์นะคะประหยัดด้วยค่ะแต่งที่มอเนี่ยค่ะ ไม่ต้องเสียตังค่าชุดก็แพงอยู่แล้วอะค่ะ
นี่แต่งหน้าตามปีนักกษัตริย์ปะคะปีวอก ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของพี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆเกี่ยวกับงานบายเนียร์นี้นะคะ แล้วก็ฝากผลงานไว้ด้วย
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ
ถึงเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วก็แล้วแต่จะชายจริงหญิงแท้นั้นไม่สน เกิดเป็นอะไรเป็นได้ตามใจตน ค่าของคนไม่ได้อยู่ที่เพศใดนะคะ ขอบคุณค่ะ